สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ มาแต่ สามไส้ครับผมทางวังสามหมอครับผม
โอ้
อันนี้เขาเอิ้นบ้านตาดภูวงบ่ครับ
ค่ะ
มาแวะกินต้มเครื่องในกับตำบักหุ่งครับผมตำมีตำหยังแหน่ครับนี่
ตำป้าตำมั่วตำซั่ว ปูปลาร้าค่ะ
อืม ครับเอาเผ็ดๆเลย ผู้สาวกินอยู่นี่นะครับตำมันยังครับ
เบียร์เป็นคนสั่ง
ตำมันยังครับนี่ครับ
ตำตำปลาค่ะ
ตำปลาบ่ครับ ครับเอาเอาปูปลาร้าแล้วครับผม
จ้า
แล้วก็มีต้มครับผมต้มเครื่องใน
ต้มข้างในจ้า
ครับ โอ้ย
เดี๋ยวเด้อมันมีแก้วก็มันจะคักตักแก้วก่อน
ครับ ครับ เป็นตาแซ่บใส่ขี้เพี้ยพร้อมบ่ครับนี่ นี่ครับแซ่บครับผมใส่ขี้เพี้ยพร้อมแล้วเพิ่นมีต้มไก่บ้านก็มีครับอยู่นี่ขายเป็นถุงก็มี
ต้มไก่บ้าน
ขายจั่งใดล่ะครับจักบาทไก่บ้าน
ถุงละห้าสิบเนี่ย
ต้มเครื่องในนี่นี่
ห้าสิบคือกัน
หาซื้อเพื่อน มาครับมาเบิ่งปูปลาร้า ร้านอยู่โค้งเข้ามาเลยร้านแรกเลยบ่ครับนี่
จ้าร้านแรกเลยทางเขาบ้านเลย
ครับ ปลาแดกมาเลยครับ
ปลาแดกวาลิค่ะ
วาลิต
ค่ะวาลิ
สิบปลาแดกวาลิตครับผม ปูปลาร้า หกจักบาทนะครับ
พกสามสิบค่ะ
สามสิบบาทครับผม
แมน
สามสิบด้วย
อุ้ย เกือบหลุดไหม
สาวบ้านนี่ไปน้ำครับผม
โอ้
<laughs> น่ารัก น่ากินครับผม เรียบร้อยป่ะครับ
ยังค่ะใส่ปูก่อน
โอ้มีปูอยู่ครับผมลืมเห็น เข้มป่ะครับปูนี่
กะบ่ปานใดค่ะมันไข่
อืมมันไข่ครับ
เคยกินบ่แกงย้อนยา
ช่วงนี้
แกงยอดยังกับแม่
ย้อนยาแซ่บแกงแซ่บผักหวาน
ยัง มึงบ่เคยกินเลยครับ ยอดหญ้าเป็นไงเนาะครับ
คือเนื้ออ่อนเนี่ย
อ๋อ เคยอยู่ครับว่ายอดอ้อย
แซ่บ
โอเคค่ะ
โอเคครับผมเรียบร้อย โอ้ลูกเกิดยิ้มปุยๆเลย เห็นผู้สาว
ธรรมดา
อ๋อ
ก็มีเด้อแคบหมู
ชิมแล้ว
เด็ดบ่
แม่นขมอำลำดี
อุ้ยขมอำลำครับผม อุ้ยตำบักหุ่ง
ไม่เพราะเลย
ปูปลาร้าครับผมเด็ดมากเลยในข่าวมันมีผักมาให้พร้อม อุ้ยต้มครับผมส้มตำ
อร่อยใช่ไหม
ครับข้าวเหนียวเฮาด้วย
แซ่บ
จัดเต็ม สวัสดีครับผมมาครับมาลอง ปูปลาร้าครับต้มขม
ต้ม
เรียกว่าขมอำลำพอดีเลยว่าซั่น ต้องลองมั้งครับผม
นู้น
นู่น
งามงาม
อืม
หวานงามใหญ่ มาต้ม
รสแจ่ว
แกงก็ได้
อืมแซ่บมากครับผม
ปั่นเพื่อน
อืมแต่มันคงกดแซ่บเลยว่ะ
จ่ายมาแล้ว
สุดยอดแซ่บเกิน
ยาย
อืม
แน่นอนเนาะ
ปูปลาร้า
ก็คือตามมาไก่เนี่ย
ปลาแดงเรียงแกงแกงยอดหญ้าไม่ให้เป็นแต่แซ่บครับผม แกงยอดหญ้าเออเสียงออกเสียงนิดหน่อย
ว่า
อืม เออต้องกินแบบนี้
น้องไก่กับใจลายแล้ว
ต้มเปื่อยๆครับผมแล้วก็
เขาพูดจากเจ้าเขาทำ นี่ยังคิวเขาลงมา
อืม แซ่บมาก
บ้านไหนเนาะเนาะ
ปลาแดกน้องดงมันต้องแกงทำไม มันจะมาหุ้งกับแซ่บ
จ่ายมาหลาย
สุดยอดแล้วครับ
เว้ย ไอ้หนูเฟิร์นไปใส่เส้นแบบแบบเมื่อน่ะไปซื้อน้ำบ่
ตอนนี้เดินทางจะไป
ยังว่าของไอคิวเนี่ย
เขื่อนน้ำอูนแม่นบ่
แม่นตัว มันวน น้ำอุ่นอยู่แล้วมั้ง
น้ำอูนครับผม ทางโคนครับผมจะไปนี่ทิปตบป่าครับผม
เดี๋ยวปลาใหญ่บ่
เออ กระสูบยักษ์ไปกัน จิ้มลาดครับผม ต้มขมต้มเหนียวสุดยอดละ
เออบ่ค่อยปาก มือมือกับเบ้า
ก็บ่ครบเอาโลดแต่บอกโอ้ยบ่บ่ปาก
อืม
อืม ไปหยอกอยู่ แม่เอาค่าดองแพงเด้อสะดอกว่าหยอกเพิ่น
น้องเมียบอกกอบ ฮะ
น้องเงียบก็
โอ้น้องเมียบอก
จะได้เห็นผู้สาวนั่งหลายๆเนี่ย
จอดรถลั่นแซ่บ
เดียวกันค่ะว่า
อีหลี
บิดโค้งมาครับมาทางสามหมอ
เด้อสะดอกปอกมูเลยเด้อเดียวดิ
เป็นร้านข้างถนนแบบคลาสสิกคลาสสิก
เอาโลดแต่
อยากฟังประวัติบ้านเขาเจะรู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะ
อุ้ย กินเลยว่ะ ก็ปาก
แซ่บมาก
แม่ไปให้บ่ต้องแม่ป้าถามแม่ไปให้บ่ ไป ไม่ไปคนโต
ที่บ้านก็มีร้านหนึ่งอยู่เปิดเดี๋ยวพาลูกเกิดไปลองอยู่
ร้านใหม่
อืม ต้องไปลองครับผม
นั่นนี่อยู่เด้
ถ้ามีเวลาอยู่
เออ
<laughs>
แต่ว่าเฮาผัดเอ็ดมาตรฐานเขาก็บ่เอ็ดเนาะอันก็พอได้อันนั้นพอฝนอันนั้นอืม
อืม ก็หัวยามแสดงว่าบ่
เหนียวแซ่บทั้งเนี่ย
ยายเฮาอันนั้นละเอ็ดต่อไปอีกเขาก็บ่เอ็ด
ขับรถพัน
แล้วก็ต้มบ่เป็นไข่เป็น
จากนี่โอ้ยเมื่อวานนี่ก็
น้ำมันใสดึงๆเลยครับ
เขาก็กินข้าวถือโถ้ยสิแลนรถยางแตกเจิดไปเลยลิ้วลิ้วมาแต่หุ่นเนอะ
ริ้วริ้วมาเออ ซึ่งที่ลี่ที่ลี่มา
โอ้ วันแล่นไปยิงเอากระเป๋าเงินแล่นโอ้ยอันนั้นแง่ใส่กำแพง
เออ
เขาก็ควบคุมดีเลย
รถเนี่ยรถยังบัดนี้
โอ้ยรถ
โอ้ยรถจักเท่าไหร่ล้อแล้วมีพ่วงพ่อ
ผมอำลำ
มีโค้งรถยางก็
แซ่บ
วาอยู่เอา
แตก
ปูปลาร้าก็สุดยอด
รถอยากรถอย่างมันจะแตกมันตั้งแต่คุณยายมันแต่ทางคุณ
คือหอยเออ ของของยายวงเลยว่าคล้ายๆกัน
พูดได้ให้มันนุ่งเสื้อคุณได้ยาง
แต่มันเสือกคุณ
อืม
แซ่บ
ยายมานะ
เออ
ยางเป็นแถวมา
จอดร้านบ่ผิดหวังครับผม
ยานได้เจิดเจิดเจิดมาฮักมันก็คุ้มดีแต่ว่า
อืม อืม
มามาจอดอยู่นี่
โอ้ยมาซึ่งนี่ริ้วริ้วมาข้าม
เอาบ่เร็วบ่บ่ได้ขับเร็วบ่
โอ้
กะสิควบคุมมาไกลเติบเลยล่ะ
ประมาณเท่าไหร่ อืม
มาแตกอยู่พี่
มันก็เป็นยางเหลว
ประมาณ
มันมาแตกอยู่พุ่นมา
แตกพอดีทางโค้ง แตกอยู่ทางโค้ง
อันนั้นเห็นเศษยางแต่ก้อนสิเข้าบ้านนุ่งเสือกแล้วก็มาฮอดสวนบ้านนุ่งเสือก
คนละอันค่ะ เออคนละอันค่ะ
บ่แม่นบ่ยายยายยายมาเตรียมหยัง
อันนี้ติด
มันประกอบ
ว่ามันโค้งบ่วะ
พ่วงพ่วงมันหลายรอบ
นั่นละ
เออ
โอ้มันหลายรอบ
เขากำลังกินข้าวยายเขาเร็วเฮ็ด
เศษคล้ายๆคล้ายๆเศษเปลือกนอก
ผู้สาวงามบ่ครับวัด
เออเออเออ
นอกนอกเรื่อย
แม่นแม่น
งามบ่ก็
อยากแต่มันไม่เสือก
ได้เลยเหรอเด้อ
มันโทรโซกันอยู่มันไปแตกที่
ยังหน่อยอยู่
ยังหน่อยอยู่
ใส่เนาะรอรถ
ใครแต่ละเนาะใครแต่
วันเอ้ยระวังได้สุดแล้วอืม
ห่วย
ย่านแล้วเนาะ
มันก็แล่นออกกระเป๋าเงินมันก็แล่นออกไปผู
มาแง่
เฮ้ย
ยายกูก็ถือถ้วยอยู่นะกินออกมาเลย
มาแง่ใส่เฮา ถือโบยส้มผักเสียนส้มเลย
ไม่ใส่
พี่มันข้าม
กินข้าว
ประมาณนี้
เส้นเหลืองมาพี่มันมันจอดได้อยู่นี่
มาข้ามมาอีก
แสดงว่ายาง
มันคุ้มมาตลอด
ยางบอกอาการอยู่แค่นี้แล้ว
เออ เออ
มาบ่ฮู้
โอ้ไปสิละเนาะ
เป็นยังละหำเมวาน ยางแตกแล้วแม่ว่า
ผูบ่เข้มบันไดเลย
บ่
สั่น
วางสาวบ่นอน
เพิ่นว่าปูมันมันไข่ครับผม
มันก็ลงพัฒนาลาจะแล้วไปดู
เปล่าลงมาเบิ่งรถควันตุยตุยออกมาแล้วมันก็เปิด
ควัน ควันพอผู้เดียว แม่นยังละฮัมรถเป็นยังเป็นยางแตกครับเดี๋ยว
เยี่ยมอยู่อยู่ดี
ว้ายมาแง่ไปกำแพงมันจะดัง
ย่านแท้
ไว้โน่กิน
ใครแล้วเนาะ
ไม่ลายขีบเราความแบบใจแล้วก็บอกไก่
เรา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 
สุดยอดเลย
เออ
สาแจ๋อำลำพอดี
โค้งข้างที่บ่เห็นเนาะว่า
เออ
อันนี้นึกว่าใคร
อันนี้นั่งเบิ้งค่าจะได้ก็คือควันเขามา
เอามันใคร
ตูมรถตูมเดี๋ยวจะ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 หนาว่ามาทางนี้ก็มา
บ่ถ่ายคลิปนะเว้ย
โอ้ย
ลงพอดีเด้
ตายจังไหนมาที่
แล้วก็เลยกินข้าวได้จะถือด้วยส้มผักชี
อืม
เฮ้ย
เนี่ยกู ถือถ้วยบักเสียนแล่นออกมามันก็แล่นออกไปหนทาง
ห้อยห้อยห้อย
แต่นั่งหัน
ห้อยห้อยห้อย
นี่มันก็เบรกได้
หลังใครเบลอเนาะพักก็นั่งหันหลังกินข้าวมา
อ่าแล้วล่ะ
แล้วเนี่ยนี่เออ
อันนี้ก็เบิ้งมันจะไกลๆมันคือเป็นจังสั่นรถคันนี้
ใครไปใครมาสิ
รถก็คือเป็นจังซั่นเถอะ
จ้ะ ใช่แล้วมันก็เพิ่งมาแตกอยู่ทางโค้งพอดีอืม
ทางร้านแบบนี้นะครับบ่แพงปะเนี่ยผมใส่สองบวงใหญ่เลยจั่วจั่ว
เฮ้ยมันก็ตกใจเพราะมันได้น่ะ
เออ อุ้ยมันจะ
แดกนัวๆว่ะทีนี้
เออ ยันมันมาแง่สักล็อกกำแพงนี่บ่สะดอก
อ่าต้มสองคนกินบ่เบิดนะครับไม่ไรครับ
นั่นบอก
อืม สะใจดี
กูกินยืด
เมื่อเขาปุ่นกับคำพ่อป้อน
นี่เขาคือแดก
ทำเสียง กันนะ มึงมาบอกมึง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 
เดินหน้าไป
บอก
ในทาง
กูกูไม่ได้มาสอนหรอก อืม
มาเป็นเดือนเดียว
ค่ะเรียน
กำลังทำใจอยู่เนี่ย
อย่างอย่างในโรงสี
แต่ว่ามันสีใจ
ครับเปื่อยด้วยครับ
ไม่เรียน
ผมมักเอิ้นอย่างในโรงสี บ่ปานใด
ควรแม่อย่าดมมาเลย
น้องใหม่จับดู
บ่เปื่อยปานใด
เอา
แข็งเสียวพอดียำ
ว้ายเป็นวิ่งหย่อนจากลม
ตำปลาเพิ่มนานที่หนึ่งครับผมเพราะเครื่องตำปลาเพิ่มเนี่ยเยอะมากเลย
ตาจีตาตา
จะผมมักปูปลาร้าคือเหนียวข้าวเหนียวครับ
เรา
อ่า
บอกเขาเป่าอ่ะเขาด่า
ยิ้มครับผม
แม่ซื้อเมื่อไม่ได้กินน้ำหรอคะ
เกือบเปื่อยอยู่
บอส
ปิมปิมสี่กลับมาอยู่ เพิ่นได้สาจักตั้งหาอยู่บ้านมาต่อ
ตุนไว้เพื่อบ่ได้ปลาครับผม
มากับ
ตัวก็ต้องแวะซื้อ
ออมสิน
ชาวผาครับรอเบิ่งผลงาน งานพี่เจิมครับไอ้ยังเจ้าพี่เจิมเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า
ไปบ่อยบ่อย
พื้นที่เพิ่นเพิ่นหาปลาประจำเลย
ได้ตลอดบ่
ต้องรุ่นต้องออก
ออกข้างเก่าแทน
ครับ
มือนะ ที่มือมัน
อยู่บ่อยู่
ที่จะมือกินมาเด็กไปไม่ไหว
เคยกินเด่นเบิ่น อืมมันยังแซ่บเลยนี่
อยากจะฝนตกกันอะไรเงี้ยไปหาปลา
ใครบ่กินเนื้อผาดครับไอ้นู่นนี่
แม่กูก็ตกถึงสวนยนต์บ่
อืม แซ่บมาก
โอ้ยอย่ามา ไม่หมดจริง
ไปเลย จังยางงาหยันงู
เบิ่งครับนากินล้วน
เป็นผู้สาวเขาเบิ้ลรถไปเลย
ยกหลอบไปอ่ะไปทานก่อน
เมื่อวานเขาหา
ครับ
เดี๋ยวน้องเพิ่น
แซ่บไปเบิ่ง
จักรยานมา
เด็ดมากแบบ
มาคุย
เนื้อยังดีๆเลย
ผู้สาวอยู่มอใดผู้สาวอยู่มอสองครับ ป้า
ผมอำดำ เด็ดมาก แซ่บมากครับสมองหุง หรือบุยูครับผมไปชอบก็ชอบเลย
เปลี่ยนตัวยาง
เปิดเข้าไปมันก็สี่องศา
ควรยันตายไปอะไร
เครื่องในแบบที่ สะใจครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย หยุดไม่อยู่ครับ ยังไงก็หยุดไม่อยู่ครับผม แซ่บมาก